คนไทยหรือเปล่า แดนดินถิ่นนี้ ไม่มีเหมือนที่ไหนไหน รอยยิ้มอุ่นละไม ทั้งหญิงชายเราร่าเริงแม้ความทุกข์จะกดทับ ความหวังลุกโชนดัง
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม มาชมไร่สับปะรด ส่วนที่นี่ที่ไหนแปลงของใครนะครับ ให้ท่านได้แนะนำตัวท่านเองเลยครับ สวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่แนะนำตัวให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังหน่อยครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อจันทนาค่ะ
ครับที่นี่ที่ไหนคุณแม่
อำเภอบ้านคา
ครับ
จังหวัดราชบุรีค่ะ
จังหวัดราชบุรี
ค่ะ
นะครับ ที่เราเห็นนี่เป็นไร่สับปะรดในของคุณแม่ทั้งหมดหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> ใหญ่ไม่ใหญ่ดูเอานะครับท่านผู้ชมครับ คุณแม่ปลูกสับปะรดมานานยังครับ
5 ปีเองค่ะ
5 ปีเองโอ้5 ปีเองนะครับ ก่อนหน้าที่คุณแม่จะรู้จักปลาทองเนี่ย เมื่อก่อนใช้ผลิตภัณฑ์ประเภทไหนครับ
เป็นเคมี
เป็นเคมีเป็นหลักเลยใช่ไหมครับ
เป็นหลัก
ทีนี้ที่คุณแม่ใช้มาเนี่ยโดยมากจะประสบปัญหาอะไรไหมครับ ที่ใช้กันอยู่ว่า5 ปีที่แล้วที่ไม่ได้ใช้ปลาทอง
5 ปีที่แล้วก็ มันก็ลูกไม่ใหญ่
หนึ่งลูกไม่ใหญ่
แล้วก็น้ำหนักก็ไม่ค่อยดี
น้ำหนักไม่ดี
แต่มาใช้ปลาทองก็คือว่า เห็นว่าสับปะรดปีนี้มันแล้ง
อ๋อปีนี้แรงมากเลยแรงกว่าทุกปีเปล่าคุณแม่
แล้งก็ แล้งกว่าทุกปี
ครับ
ก็ พอ หยอดสับปะรดไปเสร็จแล้วมัน ไม่ดีเป็นยอดไม่
ยอด
แล้งก็เลย เฮ้ยทำไงก็กลัวไม่ได้ก็เลยเอาปลาทอง
อ๋อ
หยอด
ที่แรกคือเราหยอดแล้วมันแรงแล้ว
มันก็แล้งแต่ก็เสี่ยง
มันไหม้ตรงไหนคุณแม่มันไหม้ตรงไหนมัน
หัวจุก
หัวจุกมัน
หัวจุก
อ๋อตรงเป็นเง่าขึ้นมานะใช่ไหม
เป็น ก่อนสับปะรดจะโผล่อะ
ครับ
ก็คือว่ามันจะเป็นบัวออกมาก่อนแต่บัวแห้ง
อ๋อเป็นเหมือนบัว อ๋อมันแห้งเลย
แห้งบัวแห้ง้
โอ ที่เราเจอปัญหาตอนนั้น
ใช่
แล้ววิธีถ้าสมมติว่าเราไม่เจอปลาทองวิธีแก้เราแก้ยังไง
ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน <laughs> ก็ต้องปล่อย
ก็ต้องปล่อยไป คือถ้ารอดก็เอาถ้าไม่รอดก็ปล่อยไปทิ้งไป
ใช่
นะครับเจออย่างนั้นคือต้องทำอย่างนั้นตลอดเลยที่เราเจอปัญหาทีนี้หลังจากที่ได้นำปลาทองมาใช้เป็นยังไงบ้างครับปัญหาที่เจอ
ก็ฟื้นดีขึ้นมา
เอาฟื้นขึ้นมาเลยเหรอครับ
ฟื้นขึ้นมาดี
มันดีขนาดไหนลองอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย
ก็ พอฉีดไปแล้วภาย 3 วันก็เห็นผล ว่า จากที่มันขาวก็แดงขึ้นมาก็
อ๋อ
จะมี
คือมันจะเห็น
เนื้อได้
สีเปลี่ยนเลย
สีเปลี่ยน
อ๋อจะมีหนามแดงขึ้นมาเลย
ใช่ใช่
โอ้นี่ที่คุณแม่ได้เห็นชัดเจนเลยนะครับ
ใช่ที่เห็นชัดเจนคืออย่างนั้น
คุณแม่ใช้ปลาทองมานานยัง ได้ไปกี่รุ่นละ
เพิ่งเริ่มใช้ได้2 รุ่น
สองรุ่นสองรุ่นคือหักสับปะรดได้สองครั้งละ
ใช่
แต่วันนี้เห็นบอกว่าที่
แต่ทดลองคือทดลองอันที่มันแรงมากเนี่ย
อ๋อเอาที่มันโทรมๆเลย
ก็เลย ใช่
ไอ้ที่มันปกติเราก็ยังไม่ได้ลอง
อย่าง
แล้วพอลองแล้วเป็นไง
ก็ถ้าลองไปก็ มันก็ดีอ่ะมันดี
อ๋อมันดีชัดเจนเลย
ที่ว่าไม่ต้องแคะจุก
อ๋อ
ไม่ต้องแคะจุก
ครับ
มันจะ ทุ่น มันจะทุ่นค่าแรงแคะจุกจุกจะเล็กหัวจะโต
ตรงนี้คือทุ่นไปได้ละ
หัวจะโต ใช่
จุดหนึ่งเลย
แล้วก็มาแก้ปัญหาที่ว่า แรงๆเราก็ฉีดไป
ครับ
มันก็ฟื้นขึ้นมา
คือฉีดแรงๆเลยเหรอแม่เหรอ
ก็ได้ แรงเลย
โอ้
ตอนแรงๆใช่
มันฟื้นได้ด้วยเหรอแม่ บางคนก็บอกถ้ามันไม่มีน้ำลำบากเหมือนกันนะ โอ้แต่นี่แม่พิสูจน์เลย ฉีดฟื้นได้ด้วย
ลองทดลองเลยว่าซื้อมาแล้วลองดูเลย
ทดลองเลย <laughs> ซื้อแล้วเนาะ
<laughs> ซื้อแล้วลองดูเลย
ไม่รู้จะทำยังไง แล้วพอได้ใช้มาได้สองรุ่นแล้ว นะครับเป็นยังไงความแตกต่างระหว่างเมื่อ5 ปีที่แล้วกับปัจจุบันนี้
ก็ผลผลิตได้มากขึ้น
ได้มากขึ้น
ได้มากขึ้น
ได้มากขึ้นก็แสดงว่าได้ตังค์เพิ่มขึ้นสิแม่
แล้วก็หัวใหญ่ <laughs>
<laughs> นะใหญ่ไม่ใหญ่วันนี้มีโอกาส เราเดินทางมาที่อำเภอบ้านคลา เห็นเขาบอกเขาจัดงาน
สับปะรดหวาน
อะไรนะสับปะรดหวานนี่เขาจัดทุกปีไหมคุณแม่
ทุกปี
ทุกปีเนี่ยเขาจะมีประกวดอะไรไหม
สับปะรดหวานจากทุกปีแต่ว่า ทุกปีนี้เลยประกวดสับปะรดใหญ่และหวาน
เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชม นะครับไปดูที่งานวันนี้แหละครับวันนี้เราแวะมาเที่ยวที่ ไร่สับปะรดก่อนแล้วเราจะไปดูนะครับผลผลิตที่ใช้ปลาทองแล้วส่งเข้าประกวดในงานสับปะรดหวานบ้านคา นะครับ คุณแม่ได้มีโอกาสใช้2รุ่นแล้ว นะครับอยากให้เล่าถึงความประทับใจในตัวผลิตภัณฑ์ปลาทองแล้วมีอะไรฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับพูดได้เลยครับเชิญ
ก็อยากให้ทุกๆคนใช้เหมือนฉันใช้อ่ะจะได้ ผลผลิตเยอะแล้วจะได้ เงินเยอะๆ
<laughs> ครับ แล้วทีนี้นะครับ ผมไม่ได้มาคนเดียวนะแม่ ก็มีคนมาสังเกตการอยากมาดูว่าเอ๊ะมันใช้ปลาทองสับปะรดแรงๆอย่างเงี้ยมันใช้ดีจริงๆหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราเชิญผู้นำนะครับที่มาด้วยกันเมื่อคืนนี้
จ้ะ
นะครับเชิญทุกท่านเลยครับผู้นำทุกท่านครับเชิญครับ สวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่คือผู้นำที่เดินทางมาสังเกตการร่วมกับเรานะครับเดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ก็มาพักที่ไร่ของคุณแม่นี่แหละครับแล้วก็มีโอกาสได้เข้ามาชมของจริงเป็นยังไงบ้างครับได้เห็น ไร่สับปะรดของคุณแม่แล้ว
ก็เท่าที่ผ่านมานะคะ
ครับ
เห็นไร่อื่นแล้วมันเหลืองเน่าตายหมดเลยแต่ว่าของคุณแม่เขียว
นี่ที่เห็นชัดเจน
ค่ะ แล้วเมื่อเช้าได้ชิมสับปะรดที่บ้านคุณแม่หวานมาก
โอ้ นี่ชัดเจน
หวานจริงๆค่ะ
นะครับจะเห็นพอชัดเจนมาก
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
ค่ะเพิ่งเคยเห็นวันนี้เป็นครั้งแรก ก็เปรียบเทียบเหมือนกันค่ะว่าแปลงอื่นจะแห้งแล้ว
เพราะที่เราขับรถผ่านมาทำไมมันเหลืองต้นติดๆนะ
ขับรถผ่านมาใช่ค่ะ ค่ะ
แต่พอมาดูของคุณแม่เนี่ยเขียวแล้วก็ต้นใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ได้ชิมแล้วนะ
มันติด ได้ชิมแล้วค่ะหวานมากเลยค่ะ
ได้ชิมแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะไป เที่ยวที่งานสับปะรดหวานบ้านคาซึ่งคุณแม่ส่งสับปะรดที่ใช้ปลาทองประกวดด้วย เดี๋ยวเราจะไปชิมที่นั่นแล้วไปเที่ยวที่งานด้วยเดี๋ยวเราตามไปเลยดีกว่าเนาะ
ค่ะ
งั้นลาผู้ชมตรงนี้ก่อนนะครับ
เกิดเป็นคนมีศักดิ์ศรี เกิดมาดีที่เป็นคน เกิดเป็นไทยไม่อับจนขอตัวตนเราตั้งใจ คนไหนคนไทยจะรู้ได้ไงล่ะเธอมีน้ำใจละคนไทยแน่นอนใจกล้าใจแกร่งใจสู้กระชอนเพื่อบ้านเกิดเมืองนอนเราสู้ตายสู้ตายคนไหนคนไทยจะรู้ได้ไงล่ะเธอมีน้ำใจละคนไทยแน่นอนใจกล้าใจแกร่งคนชาวโลกยกย่องขอมอบเหรียญทองให้คนไทยหัวใจช้าง กินแล้วภาคภูมิใจ เบียร์คนไทยทำเอง